นะคะก็ขอเชิญนะคะทั้งพี่เป้แล้วก็คุณผู้ชมนะคะพุทธศาสนิกชนนะคะร่วมกันทำบุญในวันวิสาขบูชาค่ะเสาร์ที่สามมิถุนายนนี้นะคะก็จะมีการจัดงานกันในทุกๆจังหวัดเลยแล้วก็ที่วัดสระเกศด้วยนะคะก็ได้จัดงานประจำปีในช่วงวันวิสาขบูชาเช่นเดียวกันนะคะเอาเป็นว่าใครที่อยู่ใกล้วันไหนก็ไปที่นั่นนะคะแต่แน่นอนว่าวันนี้นะวันนี้นะคะเรามีเสียงของพระอาจารย์ท่านมาเชิญชวนไปร่วมงานครั้งนี้กันค่ะ
อืม ครับ
วันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน เป็นวันที่มหัศจรรย์ วันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานเนี่ยเวียนมาบรรจบวันเดียวกัน อันนั้นตรงนี้เป็นวันสำคัญที่ทางยูเนสโกได้ รับรอง ว่าเป็นวันสำคัญของโลกนะครับ นั่นก็ ถือว่า แต่ละวันนะครับที่ที่ที่บอกว่าวันวิสาขบูชาเป็นวันประสูติ ถ้าเราย้อนไปก็จะเป็นครั้งที่ มหาบุรุษ ประสูติประสูติการ ที่ใต้ต้นสาละนะครับ หลังจากนั้นก็เจริญวัยแล้วก็ได้เติบโตแล้วก็ได้ ในการที่จะออกบวชใน ครั้งนั้นนะครับ หลังจากนั้นเมื่อออกบวชแล้วได้ศึกษาเรียนรู้ ต่างๆในการบำเพ็ญเพียรบารมีจนถึง วัยที่เหมาะสมได้ ตรัสรู้ในวัย อายุพรรษาที่ ยี่สิบเก้า นะครับ หลังจากนั้น ก็เผยแผ่พระพุทธศาสนามา สี่สิบห้า ปี จนอายุ แปดสิบ พรรษา พระองค์ก็ได้ปรินิพพานใต้ต้นสาละเหมือนกัน นะครับ อันนี้คือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่จะเกิดขึ้นใน อีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ทีนี้ทางวัดสระเกศของเราเนี่ยได้จัดงาน วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างนี้เป็นประจำทุกปี และก็ในปีนี้เราได้จัดร่วมกับกรมศาสนานะครับ ได้มาจัดในวันที่สองและวันที่สาม วันที่สองเนี่ยทางกรมศาสนาได้มีพิธีกิจกรรมในการตอนภาคเช้าก็คือทำบุญตักบาตร หลังจากนั้นก็จะมีการแห่ ผ้าขึ้นไปห่มพระบรมสารีริกธาตุบนภูเขาทอง หลังจากนั้นก็จะมาเจริญพระพุทธมนต์ ส่วนวันที่สามทางวัดก็ได้จัดอย่างเช่น ทุกปีก็คือในช่วงเช้าก็จะมีการทำบุญตักบาตร พระสงฆ์สามเณรของวัดจะออกรับบิณฑบาตกับญาติโยมสาธุชนทุกท่าน หลังจากนั้นในช่วงภาคเช้าถึงเที่ยง เนื่องจากว่าวันนี้ วันทุกวันวิสาขบูชาเนี่ยจะเป็นวันที่เรารำลึกถึงวัน มรณภาพนะครับของ สมเด็จ สังฆราชองค์ที่สิบห้าก็คือสมเด็จสังฆราชอยู่ ยาตโนยมหาเถระนะครับที่ท่านได้มรณภาพตรงกับวันวิสาขบูชาพอดี นั้นในภาคเช้านี้เราก็จะ ทำพิธีประกอบบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวาย สมเด็จพระสังฆราชอยู่ ในภาคเช้าหลังจากนั้นในภาคบ่าย ภาคบ่ายก็พระสงฆ์พระสงฆ์ก็จะลงฟังพระปฏิโมกข์ตามปกติในทุกทุกกึ่งเดือนสิบห้าค่ำในภาคค่ำก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาให้กับญาติโยมที่จะมารอ เวียนเทียนรอบพระอุโบสถหลังจากนั้นก็จะ ประกอบพิธีเวียนเทียนรอบพระอุโบสถอันนี้คือกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่จะถึงในวันที่สามมิถุนายนที่จะถึงนี้ครับก็ขอเจริญพรเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ทั่วประเทศนะครับให้ รำลึกนึกถึง พระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนาก็อยากจะให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้ บำเพ็ญบารมีบำเพ็ญเพียรแล้วก็ประกอบบุญ ในวันสำคัญอย่างนี้นะภาคเช้าอย่างที่บอกครับว่า ก็ขอเจริญพรโยมได้ร่วม ทำบุญตักบาตร ที่วัดใกล้บ้านของเราถ้าอยู่ที่ใกล้วัด วัดสระเกศราชวรมหาวิหารก็ขอเจริญพรในช่วงเช้านะครับหลังจากนั้นก็ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้บำเพ็ญบุญตลอดทั้งวันครับเพราะว่าวันนี้ถือว่าให้ญาติโยมได้ทำบุญตลอดทั้งวัน ในช่วงเย็นๆวัดไหนมีการแสดงพระธรรมเทศนาก็ไปฟังเพราะว่าการฟังธรรมถือว่าเป็นการเพิ่มเติมบุญให้กับตัวเรานะครับหลังจากนั้นก็เวียนเทียนรอบพระอุโบสถนี่เป็นกิจกรรมหลักๆที่จะเกิดขึ้นในวันที่สามมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จะถึงนี้ในวันสำคัญทางพุทธศาสนาก็คือวันวิสาขบูชาพุทธศาสนากับยุคปัจจุบันยิ่งตอนนี้เป็นยุคของการ พัฒนา เป็นยุค disruption ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมเศรษฐกิจการเมืองหรือแม้กระทั่งจิตใจคนเรานะครับเมื่อยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนคนเราก็มีความคิดที่เปลี่ยนไป นั้นความเชื่อของแต่ละคน มันก็ไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน นั้นความเชื่อของเราในหลักทางพุทธศาสนาเรา เชื่อด้วยปัญญา นั้นถ้าคนเราถ้าเชื่อด้วยปัญญาโดยที่ขจัดความงมงายความหลง นะครับออกจากตัวเรา มันก็จะทำให้เรามีแนวทางมีแสงสว่างแห่งการที่จะดำเนินชีวิตไป ในปัจจุบันนี้ก็จะเห็นว่าสังคมปัจจุบันวัยรุ่น ต่างๆในยุคปัจจุบันอาจจะ พูดได้ว่า เขาไม่เห็นหลักความสำคัญในทางพุทธศาสนาบางคนพูดถึงว่าไม่มีศาสนาในตัวสามารถที่จะเลือกศึกษา แล้วก็เลือกปฏิบัติศาสนาใดก็ได้ในช่วงยุคนั้นๆดังนั้นก็จะทำให้เห็นถึงความสำคัญ ในในเรื่องของศาสนาน้อยลง นั้นในทางปฏิบัติของศาสนาพุทธเนี่ยเราก็อยากจะให้ทุกท่านเข้ามาศึกษาเรียนรู้หลักทางพุทธศาสนาโดยการใช้ปัญญา จะเห็นว่าปัจจุบันนี้เราจะเห็น ความเปลี่ยนไปเมื่อโลกเปลี่ยนใจคนก็เปลี่ยนความคิดก็เปลี่ยน ดังนั้นเมื่อใจคนเปลี่ยนบางทีอาจจะเกิดความทุกข์เกิดขึ้น ในใจหาทางออกไม่ได้ไปศึกษาเรียนรู้ พุทธเทียม ไม่ใช่พุทธแท้เนี่ยมันก็จะเกิดความสับสน อาจจะเกิดความทุกข์เกิดขึ้นเพิ่มทวีคูณมากขึ้นก็ได้ที่บอกว่าพุทธเทียมอาจจะมี เรื่องของ พุทธพาณิชย์กลับเข้ามา นั้นเมื่อเราเจอในสิ่งที่ไม่ใช่ของแท้จริงๆเนี่ย บางครั้งเราก็จะดูภาพเพียงแค่เปลือก นะเราไม่ถึงแก่นในศาสนาพุทธนั้นอยากจะให้พวกเราได้ศึกษาถึงแก่น ดังนั้นเมื่อ คนเราเนี่ย มีความรู้สึกที่เกิดทุกข์ มันก็ป่วยทางใจ พระสงฆ์ของเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นคนที่จะรักษาเยียวยา จิตใจของคนเราให้ให้มีความสุขเกิดขึ้นสุขอย่างแท้จริง ดังนั้นเมื่อเราไปหาหมอเราอาจจะไปรักษาร่างกายให้หายเจ็บปวด แต่เมื่อเราทุกข์ใจสิ่งสำคัญที่สุดก็คือหลักคำสอนของพุทธศาสนาแล้วก็ผู้นำทางด้านจิตวิญญาณคือพระสงฆ์จะเป็นเป็นหมอที่จะเยียวยารักษาใจของญาติโยมสาธุชนทุกท่านเพราะนั้น ยุคจะเปลี่ยนไปขนาดไหนสังคมจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหนโลกจะหมุนไปมากขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าใจเรายังยึดมั่นศรัทธาในคำสอนของพุทธศาสนา ศรัทธา ควบคู่กับปัญญาเราก็จะเกิดแสงสว่างทางปัญญาได้ขอเชิญขอฝากทุกท่านนะครับ ได้ประกอบกรรมดีรักษาศีล เจริญจิตภาวนาเพื่อเป็นกุศล เพิ่มบุญบารมีให้กับตัวตัวตัวเราเอง ไม่ว่าสังคมจะเปลี่ยนผ่านไปมากขนาดไหนจะเจริญก้าวหน้าไปขนาดไหนแต่ถ้าใจเรายังไม่ไม่พัฒนาตนเองไม่ อบรมพัฒนาจิตใจตนเอง ก็ไม่สามารถที่จะเจริญก้าวหน้าไปได้นั้นขอให้ทุกท่าน เจริญจิตภาวนาพัฒนายกระดับจิตใจของตนเองให้สูงขึ้นดังที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านได้เคยประพันธ์บทกลอนไว้ว่าเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขนถ้าใจต่ำเป็นได้แค่เพียงคนย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมาฉะนั้นเราทุกคนต้องพัฒนาจิตใจของตัวเราให้มากที่สุดก่อนที่จะพัฒนาสิ่งอื่นใดก็ขอเจริญพรทุกท่านนะครับถ้าจะติดติดตามข้อมูลข่าวสาร ของวัดสระเกศราชวรมหาวิหารก็สามารถติดตามดูกิจกรรมต่างๆของทางวัดได้ที่เพจวัดสระเกศราชวรมหาวิหารนะครับอีกหนึ่งเพจ อีกหนึ่งเพจก็คือเป็นเพจของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดนะคือเพจชื่อพระธรรมโพธิมงคล นะครับก็สามารถติดตามข่าวสารธรรมะต่างๆที่จะส่งผ่านไปทาง โซเชียลเน็ตเวิร์กอันนี้ให้กับญาติโยมได้ศึกษาเรียนรู้และนำไปปฏิบัติได้ขอเจริญพร